เช้านี้เราก็พานักท่องเที่ยวจากเชียงใหม่นะครับ มาเที่ยวอยู่แถวอำเภอสามร้อยยอดบ้านเรานะครับ มาเที่ยวที่อุทยานบึงบัวสามร้อยยอดนะครับ วันนี้เราก็มาเช้าๆหน่อยนะครับ เพื่อที่อากาศจะได้ไม่ร้อน เราก็พาลูกค้าเดินเที่ยวนะครับ ชมนก ชมทุ่งที่บึงบัวสามร้อยยอดนะครับ เช้าๆก็จะมีนกให้ชมมากมายนะครับ มีนกนานาสายพันธุ์ ที่มา ว่ายน้ำหาปลาเป็นอาหารนะครับ เช้าๆก็แนะนำนะครับ ถ้าเรามาถึงนี่บรรยากาศจะดีมากนะครับ เพราะว่าแดดจะได้ไม่ร้อนมาก ก็จะมีทั้งนกเป็ดน้ำ นกอูนา นกพิก นี่ครับ นานาชนิดเลยนะครับ ที่ออกหาอาหารกินยามเช้านะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมล่องเรือด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจจะล่องเรือก็ล่องเรือเที่ยวชม ทุ่งบัวในอุทยานได้ หรือจะเดินชมวิวนะครับ ตามสะพานที่ทอดยาวลงไปในท้องน้ำ เดินชมบรรยากาศชมนกที่อุบอยู่ตามป่าเฟื้อนะครับ อุทยานสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ